สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบช่องNulekChannel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพากันไปดูบ้านนะคะ ถือว่าเป็นบ้านหลังแรกของครอบครัวเลยนะคะ เป็นบ้านที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ เดี๋ยวให้ดูบริเวณโดยโดยรอบก่อนที่เราดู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 อ่าก็จะประมาณนี้นะคะที่ของเรานะคะ อ่า อันนี้คือที่ของเรานะคะ แล้วก็อันนี้คือตำแหน่งบ้านเรานะคะ ซึ่งพ่อเนี่ยก็มาวัดที่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นวันที่เริ่มตั้งเสาเอกนะคะ ซึ่งเป็น วันแรกนะคะของการทำบ้านเลยเราจะต้องเริ่มตั้งเสาเอกเสาโทนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มสร้างบ้านนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลเราก็ไปดูฤกษ์กันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะเราจะไปดูกันว่าเขามีการตั้งเสาเอกยังไงนะคะ ด้านหลังเนี่ยเขากำลังที่จะยกเสาอยู่นะคะ ให้ครบมีทั้งหมด สิบหกต้นนะคะ วันนี้เขาก็มีหลายคนนะคะมาช่วยนะคะ ซึ่งแบบเป็น มิตรไมตรีที่ดีมากนะคะ ที่มีหลาย ๆ คนนะคะ มาช่วยเพราะว่าบ้านหลังนี้นะคะ พ่อก็บอกว่าเขาจะสร้างเองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาคอยมาช่วยดูนะคะ เดี๋ยวนี้เราก็จะไปดูการตั้งเสาเอกกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
บักนี่มาจากไหนมันมาท่านยกเกียร์อยู่
เออยังมันได้เข่าเลยมึงอ่ะ เออโธ่ ไปทั้งคนได้เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เอาไป
ได้ครับ
มา
ผู้เตี้ยกับผู้สูงแท้ที่สิเข่าคู่กัน
เดี๋ยวนี้เราก็จะมา จัดของนะคะ เพื่อที่จะไปไหว้เสาเอกแล้วก็เสาโทของเรานะคะ ของก็หลายอย่างมากที่เตรียมกันตั้งแต่ตอนเช้านะคะ คือตีห้า นะ
หัวหน้ามาวัดมาวัด
เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันว่ามันจะมีอะไรบ้าง
ขึ้นขึ้นคอนกรีตไปเนี่ยเจอ
ตอนนี้นะคะพ่อก็กำลังจะ ร่ายคาถานะคะ ตามที่พระอาจารย์นะคะได้บอกนะคะ ก็กำลังจะขึ้นเสาเอกนะคะ
สามสิบห้าไร่อ่ะ สามสิบห้าไร่
น้ำก็มีด้วยน้ำก็มี
ต้องกระตามเตียนบนเนี้ยนะ
ยังไม่เอามาเลย
ค่ะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ เขากำลังที่จะยกเสาเอกบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าเขาช่วยกันยกยังไงนะคะ ช่วยลุ้นแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยนะคะ
มามามาเอา
อ่า
เอายังโอ้ยัง
ตอนนี้นะคะกำลังจะยกแล้ว
โอ้เร็ว
ขับขับเข้าไป รับใต้
เขากำลังยกเสาโทนะคะ เดี๋ยวทุกคนดูเลยค่ะ ว่าเขากำลังยกเสาโทเป็นยังไงนะคะ
ไปไปข้างหน้าคนหนึ่งกันไว้ระวังตีรูด ระวังตีรูด เสริมเข้าไปเรื่อยเออ
อ่าลงมาเลย
ระวังเด้อระวัง
ไม่แต่ไรไม่โดนหรอก
ฟัง กระดึบมาทางนี้เลย อะไรมันจะสุดยอดขนาด
ค่ะสำหรับคลิปยกเสาบ้านของเรานะคะ วันนี้เราก็แทบจะเสร็จสิ้นเกือบเรียบร้อยนะคะ
ได้หยุดแค่งานบวชงานเดียวแค่นั้นแหละ
ยกเสาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ คือเสาเอก แล้วก็เสาโทนะคะ แล้วก็เสาทั้งหมดอีกสิบทั้งหมดเนี่ยสิบหกต้นนะคะ
จักรวาล
ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อย mission complete นะคะ ในเวลาประมาณ สี่ ชั่วโมงนะคะ ก็ถือว่าเสร็จสิ้น ฝากติดตามนะคะ กดไลค์กด subscribe นะคะ ในคลิปหน้าเนี่ยอาจจะมาอัปเดตนะคะ การสร้างบ้านในขั้นตอนอื่นๆให้ดูอีกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ